ไม่ต้องมายุ่งกับฉัน ฉันกำลังจะแต่งงาน แล้วไม่ต้องติดต่อมาอีก น้ำค่ำไหล น้ำค่ำ
บีมเห็นจริงๆนะ พี่เดี๋ยวเชื่อบีมนะ
พี่ฟ้าต้องสัญญากับหนูก่อน ว่าพี่ฟ้าจะแต่งงานแทนหนู หนูกลัวพี่เดี่ยวทิ้งหนู รับปากสิ ได้ได้ฉันรับปากแกรีบไปหาหมอเถอะโอ๊ย
น้องดาววีคิดสมาย
เลือกสักคนเถอะเดียว อย่าให้มันคาราคาซังอยู่แบบนี้เลย มันไม่ดี
ถ้าตัดสินใจไม่ได้แต่งพร้อมกันสองคนเลยก็ได้นะคะ
ไม่ได้ พี่เดี่ยวเขาอยู่กินกับฉันแล้ว เขาต้องแต่งงานกับฉัน
แต่เธอไม่สวยเท่าฉัน แต่งไปพี่เดี่ยวก็อายคนอื่น
เธอเอาอะไรมาวัดว่าฉันไม่สวย
ก็เธอ อ้วน
ฉันไม่ได้อ้วน ฉันแค่
แค่อะไร
แค่อวบ
ทำไมอวบแค่ตรงพุง
หรือว่าเธอท้อง เปล่า ฉันไม่ได้ท้องนะ
เอาล่ะเอาล่ะ เดี๋ยว เลือกสักทีเถอะ พี่ปวดหัวจะแย่อยู่แล้ว
งั้นผมเลือก เลือก เลือกฝนครับ
ก็บอกแล้วไงว่าอย่ามายุ่งกับฉัน แกได้เงินจากฉันไปแล้ว เราไม่มีเยื่อใยต่อกัน ไม่ต้องมายุ่งกับฉัน ฉันกำลังจะแต่งงาน แค่นี้นะแล้วไม่ต้องติดต่อมาอีก น้ำค่ำไหล น้ำค่ำอย่าเพิ่งคลอดนะลูก ให้แม่แต่งงานก่อน มันท้อง
จริงเหรอ เธอใส่ร้ายฝนหรือเปล่า
เปล่านะคะพี่ออม พี่เดี่ยว บีมเห็นจริงๆนะ พี่เดี่ยวเชื่อบีมนะ
ฝน แกไปหาหมอก่อนเถอะ ลูกแกจะคลอดแล้วนะ พี่ฟ้าต้องสัญญากับหนูก่อน ว่าพี่ฟ้าจะแต่งงานแทนหนู หนูกลัวพี่เดี่ยวทิ้งหนู นะพี่ฟ้านะ นะ แล้วทำไมแกไม่บอกเขาไปล่ะ ว่าแกท้อง ไม่ได้ พี่เดี่ยวเขายังไม่อยากมีลูก ไว้หนูแต่งงานกันเสร็จ จดทะเบียนให้เรียบร้อย หนูจะเป็นคนบอกเขาเอง ถึงตอนนั้นเขาคงไม่รังเกียจลูกตัวเองหรอก นะพี่ฟ้านะ โอ๊ย ฝน ฝนรับปากสิ ได้ได้ฉันรับปากแกรีบไปหาหมอเถอะ โอ๊ย
ใจเย็นๆ เครียดไปมันก็ไม่มีประโยชน์หรอก
แล้วถ้า ฝนท้องจริงๆล่ะครับพี่ออม
ถ้าท้องแล้วจะทำไม
ฝน
ฝน
ฝนไปไหนมาพี่คิดถึงมากเลยรู้ไหม คิดถึงคิดถึง
ปล่อยได้แล้ว
พี่ออม ดูสิฝนไม่ได้ท้อง
อืม ไม่ท้องก็ดีแล้ว จะได้รีบแต่งงาน
แล้วถ้าหนูท้องล่ะ จะไม่รับผิดชอบเลยเหรอ หมามันยังรักลูกของมันเลยนะ
ฝน ทำไมขี้ลืมจัง จำไม่ได้เหรอ พี่ เป็นหมัน
เป็นหมัน
ใช่
พี่เดียว ฝน
ฝน
ถอยไป พี่เดียว ฝนกลับมาแล้ว
นี่มันอะไรกันเนี่ย
พี่เดียว หนูคือฝนตัวจริง ส่วนนี้พี่ฟ้า พี่ฝาแฝดของฝน ฝน มาทำไม เธอเพิ่งคลอดไม่ใช่เหรอ แล้วแล้วลูกของเธอล่ะ
ฝน ท้องกับใคร
เออ ท้องกับพี่เดียวไง ลูกของเราเป็นผู้ชาย
พี่เป็นหมัน เธอท้องกับใครฝน ท้องกับใคร ท้องกับใครเธอท้องกับใคร
ฝน ฝน ลูกอยู่โรงพยาบาล เป็นผู้ชายด้วย ดูแลลูกให้หน่อยนะ ลูกอยู่โรงพยาบาล ฝน ไม่ต้องห่วงนะ พี่จะรับรองเด็กคนนี้เป็นลูกแท้ๆของพี่เอง ฝน บอกพี่ได้ไหม ใครคือพ่อของเด็ก
พี่เอง พี่จะรับรองเด็กคนนี้ เป็นลูกแท้ๆของพี่
ปีเตอร์
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ไม่ได้เจอกันตั้งนานยังทอดไก่เหี่ยวเหมือนเดิมเลยเนอะ ไก่ก็เหี่ยวคนก็เหี่ยว
นายจะเลิกวุ่นวายกับฉันได้หรือยัง
เฮ้ยถ้าพ่อเธอยังอยู่เขาคงเห็นว่าไอ้คนที่เขาเคยดูถูกได้ดีกว่าลูกสาวเขาเยอะ
ไก่ที่สั่งได้แล้วนะจ๊ะ ให้สับเลยไหม
สับเลยก็ได้ครับแม่ค้า
โอเคจ้ะสะโพกสับน่องสับเนาะ
ครับ เออแม่ค้าครับทำไมไก่ร้านแม่ค้าอร่อยจังครับ
อ๋อ พอดีมาจากฟาร์มไก่แม่ไก่อารมณ์ดีนะจ๊ะ แม่ค้าล้อเล่นที่ไก่อร่อยเป็นพิเศษก็เพราะว่าเป็นสูตรของพ่อแม่ค้าเอง มานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว
อ๋อครับ
ได้แล้วจ้ะ นี่จ้ะ
ขอบคุณครับผมโอนไปแล้วนะครับ
จ้า มาอุดหนุนใหม่นะ
ครับ
ใครโทรมา ฮัลโหลค่ะ สั่งไก่ทอดไปส่งที่บริษัทเลยเหรอคะ เออ ได้ค่ะ แต่ว่าต้องรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวจะรีบไปส่งให้ถึงที่เลยค่ะ ค่ะค่ะรอสักครู่นะคะ สวัสดีค่ะ ขายดีแฮะวันนี้
คุณปีเตอร์กับคุณเนื้อทองถึงขั้นมาหาวาถึงบริษัท แปลว่าต้องมีธุระสำคัญแน่ๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคุณวา พอดีพวกเราจะมาขอให้คุณวาช่วยพินิจพิจารณาเรื่องโปรเจกต์ของพวกเราอีกรอบนะคะ
เออ พวกเรารู้นะครับว่าบริษัทเล็กๆของพวกเรายังขาดประสบการณ์อยู่มาก ยังดูไม่น่าเชื่อถือสำหรับบริษัทของคุณวา แต่พวกเราอยากให้คุณวาเห็นใจพวกเราจริงๆนะครับ
นะคะคุณวา พวกเราไม่เหลือใครแล้วค่ะ ตอนนี้บริษัทเราติดหนี้ไปทั่วสารทิศ มีแต่คุณวาที่ช่วยพวกเราได้ คุณวาเมตตาให้เงินทุนร่วมโปรเจกต์กับพวกเราเถอะนะคะ เนื้อทองเชื่อค่ะว่าเราจะได้กำไรมหาศาลเลย
จริงครับ นอกจากคุณวาจะได้กำไรแล้ว คุณวายังได้บุญอีกด้วยนะครับ
ก็ได้ค่ะ วาจะเอามาพิจารณาดูอีกรอบ แต่ว่าวาต้องให้ผู้ถือหุ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของวาช่วยตัดสินใจนะคะ
ได้ครับคุณวา
ได้ค่ะคุณวา ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ ไม่เป็นไร
นี่จ้ะ โทษทีนะ กว่าไก่จะสุกก็เลยมาช้าเลย เออ ว่าแต่ทำไมบริษัทถึงสั่งไก่มาเยอะขนาดนี้ล่ะ
อ๋อ พอดีว่ามีแขกมาพบคุณวานะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะทันกินไหม
จ้า งั้นฉันไปละ ไปเปิดร้านต่อก่อน ช่วงนี้ขายดีลูกค้าเยอะ ว่างๆก็ไปอุดหนุนกันนะแม่บ้าน
ได้ค่ะ
ภาวนาให้คุณวาช่วยเรานะคะปีเตอร์ ไม่งั้นเรากลายเป็นบุคคลล้มละลายแน่
ระวังร้อนนะ
ค่ะ
เอ๊ะ นั่นมัน
อะไรคะคุณ
นี่แม่บ้าน
คะ
ผู้หญิงคนเมื่อกี้มาทำอะไรที่นี่
อ๋อ มาส่งไก่ค่ะ
ส่งไก่เหรอ แล้วร้านเธออยู่ไหน
เออ
อยู่ไหน
ขอให้ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าแบบนี้ทุกวันได้เถิดสาธุเพียงเพียง
คุณพาน้าทองมาที่ไหนคะเนี่ย อี กินน้ำมัน หัวน้าทองเหม็นหมดค่ะ
ผมพามาร้านไก่ทอด
พามาทำไมคะ คุณอยากกินไก่เหรอ เดี๋ยวก็เป็นเกาหรอก
ผมไม่ได้จะพามากินไก่ ผมแค่จะพามาหาอะไรทำแก้เครียดน่ะ
คะ
ไก่ทอดจ้า มีน่องมีสะโพกเลือกได้เลยนะจ๊ะ
มีตีนไก่ไหมครับ พอดีว่าผมอยากกิน
ปีเตอร์
ความจำดีนี่ลูกหมู สงสัยกินกลืนไก่เยอะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ไม่ได้เจอกันตั้งนาน ยังทอดไก่เหี่ยวเหมือนเดิมเลยนะ ไก่ก็เหี่ยว คนก็เหี่ยว แหวะก็งั้นงั้น
นายทำอะไรปีเตอร์ นั่นมันของซื้อของขายนะ
ฉันมีจ่ายนะลูกหมู
นายมาที่นี่ทำไมปีเตอร์ จะมาหาเรื่องฉันเหรอ
เปล่าซะหน่อยฉันก็แค่แวะมาทักทาย
ปีเตอร์คะ สรุปยายแม่ค้าไก่ทอดนี่ใครคะ
อ๋อผมลืมแนะนำให้คุณรู้จักเลยเนื้อทอง แม่ค้าคนนี้เขาชื่อลูกหมูภูทรเป็นแฟนเก่าของผม
อ๋อ เนื้อทองก็นึกว่าใคร ที่แท้ก็เป็นแค่แฟนเก่า
นี่เนื้อทองลูกหมูเนี่ยเขาไม่ธรรมดาเลยนะ
ยังไงคะ ไหนเล่าหน่อย เนื้อทองอยากฟัง
ก็ ดีกรีความงกความเค็มของเขาเนี่ยยืนหนึ่งเกลือยังเรียกพี่น้ำทะเลนี่ชิดซ้าย
อุ๊ย ถ้าจะเค็มขนาดนั้น ทำไมป่านนี้ยังไม่รวยอีกล่ะคะ เธอจ๊ะ ฉันถามอะไรหน่อยสิ
ถามอะไร
ไม่เหนื่อยหรอ ที่เป็นแม่ค้าขายไก่ทอด ทอดไก่ขายไปวันๆแบบนี้อ่ะ
เหนื่อยค่ะ แต่ฉันเหนื่อยที่ตัวฉันไม่ได้เหนื่อยบนหัวใคร
เอ๊ะ นี่แก
ใจเย็นๆเนื้อทองเราเป็นผู้ผู้ดีมีเงิน อย่าไปเสียน้ำลายเถียงกับแม่ค้าปากตลาดอย่างลูกหมูเลยครับ
ปีเตอร์ นายจะเลิกวุ่นวายกับฉันได้หรือยัง เลิกกันมาห้าปีแล้วนะ นายยังไม่ move on อีกเหรอ
โอ้ยลูกหมูอย่าเพ้อเจ้อฉัน move on ไปนานแล้วเธอมันก็แค่ของเก่า นี่แฟนใหม่ของฉันเขายืนอยู่ตรงหน้าเธอนี่เขาดีกว่าเธอทุกอย่างทั้งหน้าตาฐานะแล้วก็อาชีพ
จริง ตอนนี้ฉันกับปีเตอร์ เราเป็นถึงเจ้าของบริษัทเลยนะ ฉันไม่ได้กระจอกแบบแม่ค้าขายไก่ทอดอย่างเธอ
ทำไมคะ ขายไก่ทอดแล้วมันทำไมคะ สรุปมันหนักหัวคุณใช่ไหมคะ มาค่ะ แล้วฉันเคาะออกให้
หยุดนะ อย่ามาทำตัวต่ำๆใส่ฉัน ปีเตอร์คะ เนื้อทองไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว เนื้อทองรังเกียจ
แล้วพวกคุณคิดว่าฉันชอบพวกคุณมากเหรอคะ
ปากดีนะลูกหมู ปากแบบนี้ระวังร้านจะเจ๊ง
ร้านฉันไม่เจ๊งหรอก เพราะไก่ทอดสูตรพ่อฉันมันมีคุณภาพ ไม่ต้องห่วงฉัน ห่วงตัวเองเถอะ
คุณภาพต่ำๆมาสิไม่ว่าก็แค่ไก่ทอดข้างทางที่อัปเกรด
อย่ามาว่าสูตรพ่อฉันนะ
ทำไมฉันจะว่าไม่ได้ก็มันไม่ได้มีอะไรดีเด่นจริงๆนี่ เฮ้ยถ้าพ่อเธอยังอยู่เขาคงเห็นว่าไอ้คนที่เขาเคยดูถูกได้ดีกว่าลูกสาวเขาเยอะ คุณก็คิดแบบนั้นใช่ไหมเนื้อทอง
คิดแบบนั้นละค่ะ ถูกแล้ว
ปีเตอร์ พอสักทีเถอะ พ่อฉันไม่เคยดูถูกใคร และฉันก็ไม่อนุญาตให้ใครมาดูถูกพ่อฉันด้วย
อุ๊ยอุ๊ยคุณคะยายแม่คะมันโกรธจนหน้าบานเป็นกระทะทอดไก่แล้วค่ะ เนื้อทองว่าเราหายเครียดแล้วเราไปกันเถอะค่ะ เราต้องไปเตรียมตัวรับทรัพย์ก้อนโต ในโปรเจกต์ใหญ่ที่ทำร่วมกับบริษัท แอล เค ที อย่ามัวสนใจสิ่งที่ไม่น่าสนใจเลยดีกว่าค่ะ มันไม่มีประโยชน์
ไปกันเลยครับ อ๋อ ผมลืมจ่ายค่าไก่ เอาไป ไปก่อนนะแม่ค้าบ๊ายบาย เราไปเลยครับ
ไปค่ะ
เป็นไก่ที่รสชาติแย่มากๆเลยอะ
เดี๋ยวรีบกลับไปแฝงก่อนนะคะ
อย่างน้อยก็ได้ฆ่าเชื้อโรค เชิญกลับไปค่ะ กลับไปทั้งคู่นั่นแหละ
อ้าว ทำไมคุณวานไล่พวกเราแบบนี้ล่ะครับ
นั่นสิคะ พวกเราทำอะไรผิด หรือว่าพูดจาไม่เข้าหูคุณวา ถ้าเป็นแบบนั้นพวกเราต้องขอโทษจริงๆนะคะ
คุณวาครับ คุณวาบอกเลยครับ ว่าพวกเราทำอะไรให้คุณวาไม่พอใจ
พวกคุณไม่ได้ทำอะไรให้ฉันหรอกค่ะ แต่พวกคุณทำผู้ถือหุ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของฉัน
ฮะ ตอนไหนคะ พวกเรายังไม่เคยเจอเขาเลย
นั่นสิครับ เข้าใจอะไรผิดอยู่หรือเปล่า หน้าตาเขาเป็นยังไง พวกเรายังไม่เคยเห็นเลยครับ
คิดให้ดีๆค่ะ
พวกเราคิดดีแล้วครับ
ใช่ค่ะ พวกเราไม่เคยเจอจริงๆนะคะ
ทำไมจะไม่เคยเจอฉัน ในเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว พวกเธอยังบุกไปทำตัวซ้ำๆใส่ฉันที่ร้านอยู่เลย
ลูกหมู
ยายแฟนเก่า
ใช่ ฉันเอง ไฮ
คุณวาครับยายลูกหมูเป็นแค่แม่ค้าทำไมถึงเข้ามาอยู่ที่นี่ได้ล่ะครับ
นั่นสิคะยายนี่มันเข้ามาได้ยังไง
ลูกหมูเขาไม่ได้เป็นแค่แม่ค้าหรอกค่ะ แต่เขาเป็นเพื่อนของฉัน และเป็นผู้ถือหุ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของบริษัท และลูกหมูเขาก็มีสิทธิ์ในการตัดสินโปรเจกต์ของพวกคุณ
ตัดสินโปรเจกต์ ลูกหมูผมผมขอโทษ
ใช่ใช่อย่าโกรธพวกเราเลยนะ เขาว่าโกรธคือโง่โมโหคือบ้านนะลูกหมู
นะลูกหมูผมขอโทษ
ไม่ต้องขอโทษหรอกจ้ะ อืม เงินหนึ่งบาทของพวกเธอ เอาไว้ซื้ออะไรกินเวลาถูกฟ้องล้มละลายนะ สู้ๆนะ ฉันเอาใจช่วย ไปกันเถอะวา อย่ามัวสนใจสิ่งที่ไม่น่าสนใจเลยดีกว่า มันไม่มีประโยชน์
ลูกหมูผมขอโทษลูกหมูกลับมาช่วยพวกเราก่อน
ใช่ใช่ไม่งั้นเราตีแก่แก่แน่
ลูกหมู
อุ๊ยปีศาจบอกอะไรเนี่ยพาฉันมาล้างทำไม
ก็ใครจะไปรู้ล่ะว่าแฟนเก่าฉันมาเป็นผู้ถือหุ้นอ่ะ
นี่แหละนะที่เขาว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว หว่านพืชเช่นไร ได้ผลเช่นนั้น